ลดการรู้ใจ ลูกพูดไวขึ้น จริงหรือเปล่าคะคำนี้ คุณพ่อคุณแม่เคยได้ยินไหมคะ ลดการรู้ใจลูกพูดไวขึ้น สำหรับคุณครูเนี่ยคิดว่ามันเป็นจริงเลยค่ะ เคยสังเกตไหมคะในคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะ ที่นำลูกหลานเนี่ยไปฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงเนาะ ซึ่งคุณตาคุณยายเนี่ยก็เป็นคุณตาคุณยายที่น่ารักนะคะ ก็มักจะรักหลานมากเนาะ หลานยังไม่ต้องที่จะสื่อสารอะไรเลย คุณตาคุณยายก็หยิบให้แล้วนะคะ อย่างเช่นสังเกตเห็นแล้วโอ้ยหลานหันซ้ายนะคะ ก็หยิบนมมาให้นะคะ รู้ว่าหลานหิวนมใช่ไหมคะ หันขวารู้แล้วหลานอยากได้ของเล่นก็หยิบมาให้ หลานยังไม่ต้องสื่อสารอะไรเลยค่ะ ซึ่งถามว่าดีไหมคะ หลานนะคะสำหรับหลานนะคะ ก็ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเลยนะคะ คุณตาคุณยายก็รักเรามากเลยหยิบของมาให้เรานะคะ แต่ว่าจะส่งผลเสียต่อพัฒนาการได้ค่ะ เพราะว่าทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้สื่อสารบอกความต้องการของเขาเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาต่อพัฒนาการนะคะ ก็คือลูกเนี่ยพูดช้าค่ะอ่าซึ่งในเด็กบางคนบางทีเขาก็นึกไม่ออกว่าเขาจะต้องขอว่าอะไรจะต้องพูดว่าหิวนมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ไม่เคยต้องพูดมาก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรจะส่งเสริมเนาะให้ลูกเนี่ยพยายามพูดสื่อสารออกมาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหยิบสิ่งของให้ เช่น หิวน้ำหรืออย่างน้อยบอกแค่น้ำหรือนมขนมอย่างเงี้ยค่ะ ก็นับว่าลูกเนี่ยได้พยายามที่จะสื่อสารบอกกับเราแล้วใช่ไหมคะ หรืออย่างน้อยให้เขาแสดงออกทางด้านท่าทางออกมาด้วยก็ได้ค่ะ ในเด็กที่ยังพูดไม่ได้อย่างเช่น เดินมาเดินมาแล้วก็เรียกแม่แบบชี้ชี้นมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นับเป็นวิธีการสื่อสารหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะ แต่ไม่ควรจะรู้ใจไปซะหมดนะคะ เพราะว่าส่งผลเสียต่อพัฒนาการได้ค่ะ ในส่วนหนึ่งก็ทำให้พูดช้าได้เนาะ ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ ดังนั้นปรับความเข้าใจกันนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนาะ ต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็พูดไวขึ้นค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ